โอ้โอ้ย
พ่อ พ่อเป็นอะไรอะ พ่อจะเป็นลมแดดร้อน โอ้จูก็ร้อนเหมือนกันพ่อ โอ้เห็นพ่อเป็นลมก็แกล้งเป็นลมนู่นจูเนียร์ จูเนียร์ฉากนี้เราตกลงกันว่าเราจะช่วยพ่อไม่ใช่เหรอ แม่ดูสิแกล้งเป็นลม ไม่เราบอกว่าเราแม่กดถ่ายปุ๊บจูต้องช่วยพ่อไงลูก โอ้ผิดคิวพ่อมันผิดคิวเหรอ ต้องช่วยพ่อลูก เดี๋ยวไปช่วยพ่อก่อนป้า
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
โอ้โอ้ย
พ่อ พ่อเป็นอะไรอะ พ่อจะเป็นลมแดดร้อน โอ้จูก็ร้อนเหมือนกันพ่อ โอ้เห็นพ่อเป็นลมก็แกล้งเป็นลมนู่นจูเนียร์ จูเนียร์ฉากนี้เราตกลงกันว่าเราจะช่วยพ่อไม่ใช่เหรอ แม่ดูสิแกล้งเป็นลม ไม่เราบอกว่าเราแม่กดถ่ายปุ๊บจูต้องช่วยพ่อไงลูก โอ้ผิดคิวพ่อมันผิดคิวเหรอ ต้องช่วยพ่อลูก เดี๋ยวไปช่วยพ่อก่อนป้าเป็นลมเหรอ อย่าดมให้พ่อหน่อยพ่อร้อนนั่น กองแตงหน่อย โอ้ยเนาะอุตส่าห์ว่าจะมาช่วยพ่อมาเป็นลมเอง ฉลาดเกินรู้จักแกล้งเป็นลมด้วย สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เคารพรักทุกท่าน พ่อลุกได้ไหม
โอ้พ่อลุกไม่ได้
พ่อร้อนเหรอ
พ่อร้อนมากเลย
โอ้ยพ่อลุกไม่ได้มิจู พ่อมีแรงลุกไหม
จับพ่อลุกขึ้นด้วย พ่อลุกเอายาหอมให้พ่อหน่อย
พ่อลุกไม่ได้แล้วพ่อก็เหนื่อยละ พ่อ ลุกได้ปะเนี่ย ดูเขาเอาขาสะกิดสะกิด หนูก็นึกว่าพ่อให้จูเป็นลม <laughs> จะดึงมีดพ่อไปไหนอีก โอ้ยโอ้ย
พ่อด้วย
มายืนเฝ้าคนเดียวส่วนที่เหลือ
โอ้ย
อยู่นี่ค่ะเล่นกันอยู่นี่ ทำยังไงอะ พ่อขึ้นบ้านปะ
พ่อไม่ขึ้นหรอกลูกพ่อเป็นลมพ่อไม่มีแรงยาง
พ่อไม่มีแฮง
พ่อไม่มีแรงยางลูก
เดี๋ยวจะพาพ่อขึ้นบ้านนะคะแม่ดู
เร็ว
จะยกพ่อนะพยายามจะยกพ่อให้พ่อพาขึ้นบ้านพ่อ พ่อขึ้นบ้านกันเถอะ นู่นนู่นเขย่าเร็วเขย่า นวดนวดให้พ่อก่อนพ่อจะได้มีแรง
นวดให้พ่อเร็วนวดให้พ่อเร็ว
อ่ะนวดให้พ่อก่อน
นวดให้พ่อก่อน
นวดนวดกันเร็ว
ดึง ดึงพ่อเร็ว โอ้ย
หาวิธีอยู่ค่ะแม่ๆ ว่าจะช่วยยังไงดี
โอ้ย
ช่วยพ่อยังไงดีเนี่ย
ดึงเลยดึงเลยดึงลงให้พ่อลุกก่อน ดึงให้พ่อลุกก่อนดึงดึงดึง ดึงก่อน โอ้ย
ไม่รู้จะช่วยยังไง
หายใจอยู่
ยกเร็ว จับตรงไหนดีพ่อ
โอ้ย
นั่งลงเร็วนั่งลงช่วยพ่อดูก่อน
โอ้ย
ดูชิ
โอ้ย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 อย่าผมพ่อ
เหยียบผมพ่อ
อย่าผมพ่อโอ้ยโอ้ย
จูเหยียบผมพ่อลูก
โอ้ย
โอ้ยเหยียบผมพ่อ
พ่อ นั่งเป็นร่มให้พ่อ
พ่อน่ะ
นั่งเป็นร่มให้พ่อหน่อย นั่งเป็นร่มให้พ่อหน่อยเร็ว
เดี๋ยวจะบังแดดให้พ่อนะคะ
บังแดดให้พ่อหน่อย
โอ้ยพ่อเดี๋ยวหนูบังแดดให้พ่อเอง ถึงช่วยไม่ได้ก็ยืนบังแดดให้พ่ออยู่ใต้พุงหนูเลยนะ อยู่ใต้พุงเขาค่ะแม่ๆเขาจะได้รู้สึกว่า เก่งมากเลย <laughs> เก่งจังเลยคนนี้เนี่ยเก่งจังเลย ดูสิค่ะ เดี๋ยวให้พ่ออยู่ โอ้ย ดูสิ บังลมให้พ่อว่ะลมจูเงาจูมันไปทางนู้นหนุน
บังลมให้พ่อเร็ว
ส่วนที่เหลือ
บังลมให้พ่อก่อนเร็ว
ยืนเล็มกินอะไรไม่รู้อยู่
บังลมให้พ่อเร็วลูก
<laughs> ไม่มีที่จะไปละจะขึ้นบ้านแล้ว
มานั่งกับพ่อเร็วมานั่งให้กำลังใจพ่อ
นั่งให้กำลังใจพ่อนั่งลงเฉยๆ ไม่ให้แม่ช่วยเหรอ แม่ยกพ่อไม่ไหวหรอก
มาแกะขนมให้พ่อเร็วพ่อเบาหวานขึ้น
แกะขนมให้พ่อก่อน
เอาแกะขนมให้พ่อก่อน จูแกะขนมให้พ่อก่อนนี่ จู
แกะขนมให้พ่อเร็ว
จู จู
แม่นาจะมาช่วยแกะ
จูแกะขนมให้พ่อก่อน
แม่นาไหมฉันช่วยแกะไหม ใช่ไหมแม่
เธอไม่ต้องมาช่วยฉันแกะ
นาว่าช่วยแกะไหม ฉันไม่กินขนมหรอกฉันไม่ใช่เด็ก หนามาแล้วพ่อนั่น
หนาว หนาวช่วยพ่อแกะขนมหน่อยเร็วพ่อเบาหวานขึ้นยาหนึ่ง
หนาวมาแล้ว
หนาว
หนาวแล้วจะเป็นฮีโร่หนาวจะเป็นฮีโร่เหรอ พ่อเป็นอะไรเหรอ
มาช่วยแกะขนมพ่อก่อน
มานั่งลงเร็วมาช่วยพ่อยกพ่อหน่อยนี่
เอานั่งลงให้หนาวนั่งลงให้สวยเร็ว เอานั่งลงก่อนลูกเอานั่งลงให้หนาว เอานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง เอานั่งลงเร็ว เอานั่งลงดีนั่งลงดี นั่งลงนั่งลงเอานั่งลงดี เอานั่งลงเร็วนั่งลงเร็ว เอานั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงนั่งลงดี
หมูจูมาแล้ว
เอานั่งลงให้สวยนั่งลงให้สวย นั่งลงให้สวย
โอ้
ช่วยพ่อก่อน
หันมาตรงๆลูก ถ่ายรูปให้ หันมานี่เลยพี่จูเลย สวยจังเลยอาหารวันนี้ไปยิ้มหวานหน่อย นี่สวยค่ะ พี่หนาวสวยจังเลยโอ้พี่หนาวสวย พี่หนาวหล่อจังเลย ต้นหนาวทุกวันนี้อ้อนเก่งนะคะแม่อ้อนเก่ง อ๋อเซาะเรื่องกิน อะไรแม่นะ อ้อนเก่งเท่าพี่จูเลย ใช่ไหมลูก นั่งเรียบร้อยด้วยนะ ใครสอนทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย หนุน พี่จู พี่จูอย่าแย่งหนาว
พี่จูกินเยอะตลอดเลยอ่ะ
พี่จูชอบแย่งเนาะหนาวเนาะ
พี่จูกินเยอะตลอดเลยใช่ไหมลูก ไหนพ่อ
พี่จูแย่ง
เดี๋ยวตอนเย็นพ่อไปตัดหญ้าแล้วพ่อจะซื้อมาฝากคนละแพ็ค เนาะ
พี่จูชอบแย่งเหรอลูก
โอเคไหมเอาคนละแพ็คเลยเนาะ
ล้วงเอาในปากพี่จูดู
เดี๋ยวพี่ลองเอาปากกับพี่นี้หน่อย
<laughs> ไปล้วงเอาในปากพี่ดูสิ
ว้าว ว้าวว้าว
โอ้ยเก่งจังเลยเอเอก็พอแล้ว
เอก็พอเลย ไอเอ
เอเอ
ไอเอเลยลูกเอ
<laughs>
เอเลยเอ
เขาไม่ให้พี่จูกินนะพี่จูกินเร็วเหรอ
เอมาเลยลูก
จะไปล้วงเอาแต่ในปากพี่จู ดูเขาทำสิดูนั่ง นั่งจะโมไหนดูพุงสิ
ไม่
พุงอยู่ไหนเนี่ย พุงน้อยๆหนาวนี่ ฮะ ไหนพุงย้อยๆหนาว นี่พุงอยู่นี่ พุงต้น พุงต้นหนาว อ่ะหนูกินอะไร พี่จูกินหญ้าเล็มกินหญ้า อะอย่างลูก เอาพอนั่งข้างๆหน่อยมาถ่ายรูปให้ ถ่ายกับพี่หนาวหน่อย อ่ะยกว่างอ่ะพ่อทำดีๆ หนาวหนึ่งสองสามเลยนะ
มาสูงมาสูงสวัสดีครับสวัสดีครับมาสูงครับไหว้สวยไหว้สวยไหว้มันสวยไหว้สวย
เออไหนไหว้ช่วยๆไหว้ช่วยๆ
ไหว้สวยมาสูง ไหว้สวย
เออเก่งจังเลย
ไหว้อีกไหว้อีกไหว้สวย
เอาไหว้ช่วยเออ
ไหว้สวย
<laughs> พี่จู พี่จู หนาวว่าพี่จูมาบังซีนอีกแล้วพ่อ
พี่จูกินเยอะตลอดเลย
หนาวมาแย่งพี่จูมาแย่งซีนหนู พี่จูมาแย่งซีนเหรอไปแล้ว พี่จูมาแย่งซีน
สวัสดีครับ
พี่จูมาเขารีบเอามือบังเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว
<laughs> โอ้ยหัวฟูฟูดิ หัวฟูฟู <laughs> ฉลาดด้วยนะจูเนียร์นี่ได้แล้วรีบออกไปเลย โบเบแล้วหมดแล้ว บายบายแม่ๆก่อนเร็ว
บ๊ายบายเลยลูก
บายบาย
Bye bye this morning something like that now okay.
บายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายแล้วลูกเร็ว
บ๊ายบายแล้วลูกนะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย.